สวัสดีครับ เราขอย้อนเท้าความไปก่อนนะมาแบบเร่งด่วนเลยครับ ตอนครั้งที่แล้วที่เราเล่นสองสองวินเนี่ยเราเล่นเป็นเกมไวกิ้งใช่ไหมวันนี้ผมก็กลับมาย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉันหน่อยแล้วกันนะครับแต่ว่าเราจะไม่สุ่มแล้วนะ เราจะซื้อเราเล่นไปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ ใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะเวลามีคลิปอัปเดตใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ไม่พลาดเองครับ วันนี้เรามาลุยกันที่สองสองวินเหมือนเช่นเคยครับเดี๋ยวเราจะมาจัดเกมนี้เลยครับไวกิ้งอันลีจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูเลยครับเอาละเราเรียบร้อยครับไวกิ้งอันลีเมกาเวครับเดี๋ยวเราไปดูรายการจ่ายสักครั้งแล้วกันเผื่อคนมาไม่ทันเนาะคือคนที่จะเป็นรายการจ่ายมากสุดน้อยสุดจะเป็นเลขเก้าเองครับแล้วก็รายการจ่ายมี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบเก้า วิธีครับแล้วก็มาสลีรูปนี้เนี่ยจะเป็นรูปค้อนเองครับจะสุ่มสัญลักษณ์เนาะ โอเค เราจะซื้อในราคา ในราคาสักพันห้าแล้วกันมาแปดครั้งอืม เรารวบรวมเลยครับเราไม่กดอีกแล้วนะแม่ กดเพื่อ คือวันนั้นกดไปนี่คือเรียบร้อยเลยคือแบบกดตอนไหนคือลงแดงตอนนั้นเลยนะครับ แต่แต่ก่อนนี่แบบว่าโอ้มันตอนที่มันยังไม่อัปเดตผมว่ามันดีนะแต่พอมันอัปเดตนะปุ๊บแล้วมันมายากเลยครับ บีบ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  โอ้มันเป็นตัว เอ ซะด้วย กรึบ โอ้แล้วเป็นค้อนด้วย โอ้แต่มันเป็นตัว คิว ครับได้ไม่เยอะครับ โอ้โหถ้ามันเป็นตัวอื่นนะเมื่อกี้มีสิทธิ์ big win ได้เลยเนี่ยเอาตัว คิว อีกแล้ว คูณห้าไปสวย ปรึบอืม ทำอะไรก็ได้ โอ้โห เลขสองครั้งครับเออมาสรี่โบ ปืบโอ้โหเจ็ดร้อยแปดสิบ โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ปืบโอ้ยคนนี้มันไม่ลงวะไอ้ที่เป็นคนแก่ๆพื้นหลังเขียวๆเนี่ย โอ้ยแค่เป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้วอีกสี่ร้อยครับคือทุนนะครั้งสุดท้าย บึบโอ้โห คูณเจ็ดไปฟรึบโอ้โหเรียบร้อยซื้อพันห้าได้พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะ โอเคเราซื้อในราคาพันห้าร้อยอีกสักครั้งแล้วกันนะผมว่าเนี่ย น่าจะได้ลุ้นว่ะ เอาหรือเราจะเอาสองมาสองห้าสิบเลยวะ อ่า เอาสองมาสองห้าสิบเลยมา เฮ้ยแต่มันเพิ่มอีกเจ็ดร้อยเลยวะน่ะ ผมเอาแปดครั้งเหมือนเดิมดีกว่าพอเพิ่มอีกสองครั้งจะเพิ่มโอ้โหตั้งเยอะไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาเรารวบรวมเลยรวบรวมเลยครับเราจะไม่เอาละ เราจะไม่วัดใจกับเขาแล้วนะ ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้โหยังไม่ตรงกับอะไรเลยนะครับตอนนี้ โอ้แล้วเป็นคูณสอง อือหือ โอ้เรานิ่งเลยเว้ยเฮ้ย สุดๆไปเลย โอ้โหได้มาห้าร้อยแปดสิบแปดเพิ่งได้มานิดเดียวเอง ดูดิ เอาแล้ววะ ครั้งสุดท้าย โอ้อุ้ย โอ้แต่มาเป็นเลขเก้าเลขเก้ามันได้ไม่เยอะ โอ้มัสนี่ถ้าเปิดมาเป็นของดีนี่แจ่มเลยเนี่ยมันเปิดได้ของไม่ค่อยดีอ่ะ โอ้ซื้อพันห้าได้มาพันสองโอ้ เอายังได้ต่ออีกเอา พันสามแล้วตอนเนี้ย โอเค ซื้อพันห้าได้พันสามเอาอีกสักครั้งแล้วกันเอา อีกสักครั้งให้เธอฟังฉันแล้วกันผมรู้สึกว่ากำลัง กำลังสนุกแล้วอะ จักหน่อยจักหน่อยแล้วกัน ปืบโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ปืบ มา พันห้าอีกสักครั้งอืบ จัดไป ฮึบ เก็บเลยเก็บแล้วลุยเก็บแล้วลุย ขอให้ได้ขอให้โดน let's go โอ้โหตอนนี้ยี่สิบสี่เออตัวเคโอ้โหเก้าสิบหกเฮ้ย free spin เพื่อนข้างบนน่ะ อุ้ยไม่ได้เฮ้ย free spin ขาดตัวเดียวนะครับข้างบนน่ะ โอ้ยถ้าได้นี่แจ่มเลย โอ้โหแล้วมาเป็น วาย อู้ สองสามสี่ โบ โอ้แล้วเป็นตัว คิว เออเอาได้เรื่อยๆก็ได้ครับผมได้เรื่อยๆเงียบ สี่ร้อยกว่า โอ้ยเรานิ่งเลยเว้ยเฮ้ย เป็นตัว คิว อีก ปืบปืบ ฟิป โอ้โหโอ้ได้เป็นพันเลยเหรอเฮ้ย เฮ้ยตัวนี้ได้โคตรเยอะ เอาแล้วได้เป็นพันมันต้องอย่างนี้ดิเพื่อน สวยคือตอนนี้เราคืนทุนแล้วตอนนี้ เฮ้ยยังยังยังเรายังขาดอีกห้าสิบกว่าห้าสิบเก้าเนี่ยค่อยคืนทุนแล้วเนี่ย หมุนครั้งสุดท้ายครับ คืนไหมเนี่ยเรียบร้อยขนาดว่าเหมือนจะคืนก็ยังไม่คืนโอเคครับก็เอาไว้เป็นประมาณนี้กันสำหรับเกม Viking Unlimited Megaway ใครมีเทคนิคดีๆมาแชร์กันหน่อยนะคุณผู้ชมเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าจ้า